ก็คือวันนี้ วันพุธใช่ไหมวันพุธชนวันพุธหน้านะจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้าง พุธกลางวัน จะมีพุธกลางวันและพุธกลางคืนนะคะ ตึ๊ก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  โอ้ คุณพุธกลางวันไพ่มันออกมาเป็น Hangman Hangman Chariot Eight of การทำนายนี้เป็นการทำนายโดยทั่วไปนะคะ คุณอาจจะกลับมาดูทีหลังได้ไหมที่ฉันก็ไม่ทราบแต่ว่า ก็ทำนายไปมันเกิดวันอาทิตย์ก็ มันเหมือนคุณอึดอัดแล้วคุณ คือจริงๆอ่ะในร่างกายคุณอ่ะมีแรงเยอะมากเลย มีแรงที่จะ ทำอะไรเยอะมากเลยแต่มันเหมือนคุณถูกบล็อกถูกกั้น จากสิ่งแวดล้อมหรือความคิดของตัวเอง ความกลัวของตัวเอง คุณก็เลยแขวนตัวเองไว้แล้วก็ ยังไม่กล้าที่จะทำอะไรแต่ในใจคุณอ่ะคุณแบบคุณมีไฟเยอะมากเลยแต่มันเอาออกมาไม่ได้เพราะว่า มันมีความ ติดขัดอะไรบางอย่าง แล้วไงต่อ มันจะดีขึ้นไหมล่ะ7 วันเนี้ย ไพ่แนะนำให้คุณปล่อยใจนะคะ ทำอะไรตามใจไปเถอะ คุณวันอาทิตย์ ปล่อยใจสักนิดสักหน่อยก็ยังดีมันออกมาในอันนี้คือ ภาพปล่อยใจ นี่คือภาพโลกแห่งความฝันบลาบลา คุณเป็นอีกคนหนึ่งเหมือนกันที่มีความอยากมีความสนใจที่อยากจะทำอะไรเยอะแยะไปหมดเลย มี สิ่งที่อยากจะทำเยอะมากเช่น นั่นแหละมีสิ่งที่อยากจะทำเยอะมาก แต่มันมีอยู่สิ่งเดียว ที่เป็นหนึ่งในดวงใจคุณ ให้คุณตัดสินใจทำสิ่งนั้นก่อน นะคะแล้วก็ Eight of Swords ออกมา2เลยนะ เนี่ย คุณเอาออกจากใจมันไม่ได้เลยอะ มันเหมือนมีอะไรมากั้นคุณอยู่ไม่ใจตัวเองก็สถานการณ์หรือสิ่งแวดล้อมแต่ถ้าคุณหลุดออกมาได้เนี่ย ให้คุณเลือกสิ่งที่คุณชอบที่สุดทำก่อน แล้วก็ มันจะเหมือนกับแบบหลุดออกมาจากบ่วงอะไรบางอย่างหรือหลุดออกมาจากประตูอะที่มันกั้นคุณอยู่อะ แล้วก็ ทำอะไรก็ ทำตามใจของตัวเองไปก่อนเลยไพ่ Justice ออกมา Justice ซึ่งคุณจะไปเกี่ยวข้องกับการเซ็นเอกสารสัญญา หรือ บางคน คือ ถ้าพูดให้มันเยอะกว่านั้นก็คืออาจจะมีความ ก็ให้ระวังเรื่องความการเป็นความนะคะการเป็นความ แต่ในนี้มันก็แปลว่า คุณ จะต้องมีการเซ็นเอกสารสัญญามันต้องมีลายเซ็น แล้วก็ บางคน อาจจะ มีความเข้าไปเกี่ยวข้องกับการ เรื่องกฎหมาย ในใจคุณอะเรียกร้องความยุติธรรมอยู่ คุณวันอาทิตย์ นะคะโอเคขอจบแค่นี้เดี๋ยวจะได้ดูคุณวันจันทร์นะคะ ก็หวังว่าจะได้รับคำแนะนำไป พอสังเขป ปึ๊บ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  คุณวันจันทร์ เอ๊ะตะกี้คุณวันอะไรอะ ตะกี้พุธว่ะ ตะกี้พุธนี่ใช่ป่ะ พุธกลางวันอันนี้พุธกลางคืนแล้วกันเนาะ